คนใกล้ชิดเผยหนิง ปณิตาหย่าสามีแล้ว
ก่อนหน้านี้ทนความเจ็บปวดมานานนับหลายปีค่ะสำหรับหนิง ปณิตาที่ก่อนหน้านี้อดทนพยายามประคับประคองครอบครัวให้ดีที่สุดแต่ก็มีข่าวเมาส์ข่าวลือให้เป็นที่ปากชาวบ้านซุบซิบนินทาอยู่ตลอดค่ะว่าแอบเห็นสามีของหนิง ปณิตาไปกับผู้หญิงคนอื่นซึ่งหลายคนค่ะก็รอฟังคำชี้แจงของหนิง ปณิตามาตลอดซึ่งด้านหนิงเองก็ลำบากใจที่จะพูดค่ะถึงกับเคยร้องไห้กลางวงสัมภาษณ์มาแล้วและต่อมาค่ะในที่สุดหนิง ปณิตาก็สุดจะทนแล้วค่ะออกมายอมรับว่าสามีมีผู้หญิงอื่นจริงและทุกครั้งที่มีมือที่3เข้ามานะคะสามีก็จะขอหย่าตลอดหนิง ปณิตาบอกว่าทุกครั้งนี่เรารับได้ค่ะแต่ครั้งนี้นี่เราไม่ไหวแล้วจริงๆและตอนนี้หนิงเองค่ะก็พร้อมที่จะจบเรื่องนี้ด้วยการยอมหย่ากับสามีและได้ทำข้อตกลงต่างๆนะคะเพื่อผลประโยชน์ของลูกสาวแต่สามีเองค่ะก็ไม่มีท่าทีว่าจะทำตามข้อตกลงและเซ็นใบหย่าให้จบสักทีค่ะจนในที่สุดค่ะคาราคาซังมานานหลายเดือนค่ะล่าสุดมีรายงานจากคนใกล้ชิดของหนิง ปณิตาบอกว่าหนิงได้เซ็นใบหย่ากับสามีจิน จรินทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยแหล่งข่าวคนสนิทของหนิง ปณิตาค่ะยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าในการหย่าครั้งนี้ทางด้านหนิงไม่ได้อะไรเลยแม้แต่ค่าเลี้ยงดูลูกสาวเนื่องจากฝ่ายชายค่ะไม่ยอมตกลงอะไรขณะที่ครอบครัวของฝ่ายชายเองค่ะที่ไม่อยากให้มีการหย่าเกิดขึ้นก็ยังไม่ได้รับรู้เรื่องนี้เช่นกันค่ะแถมก่อนหน้านี้ค่ะมีรายงานว่าทางด้านหนิง ปณิตาได้ยื่นเงื่อนไขในการยอมหย่าโดยเรียกร้องขอรถบ้านพร้อมที่ดินที่อยู่สามีจะเป็นฝ่ายออกไปแต่ยังมีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้และจะเจอลูกได้ปกติทั้งสองจะเป็นพ่อแม่ที่ดีของลูกห้ามทำการล่วงเกินซึ่งกันและกันไม่ว่าทางกายหรือวาจารับผิดชอบค่าครองชีพในการดำรงชีวิตค่าเรียนค่าทำกิจกรรมค่าใช้จ่ายในบ้านและสามีจะต้องโอนทรัพย์ทั้งหมดของตัวเองให้ลูกสาวเมื่อถึงแก่มรณกรรมค่ะก่อนที่ในเวลาต่อมาค่ะจะมีข่าวออกมาอีกว่าทางด้านหนิง ปณิตาเองได้ออกมาเผยว่าตอนนี้ตนได้ยอมลดข้อตกลงเหลือเพียง2ข้อเท่านั้นก็คือขอบ้านที่อยู่ปัจจุบันและให้อีกฝ่ายจ่ายค่าเล่าเรียนของลูกสาวให้จนจบนั่นเองค่ะแต่สุดท้ายค่ะคนใกล้ชิดของหนิง ปณิตาก็ได้ออกมาบอกว่าหนิงไม่ได้อะไรเลยค่ะ
คนใกล้ชิดยังเผยเพิ่มเติมอีกว่าในการหย่าครั้งนี้หนิงไม่ได้อะไรเลยแม้แต่ค่าเลี้ยงดูลูกค่ะยังไงก็ต้องรอฟังคำชี้แจงจากปากหนิง ปณิตาจริงๆอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าเรื่องราวเป็นยังไงกันแน่